โอเคนะฮะกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวทั่วไทยทั่วโลกกันทั้งหลายนะครับวันนี้อยู่กับผมนะ T I M E M I B นะฮะตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านนะ นี่นะครับนี่อยู่ในบ้านนะครับ นี่ขาตั้งกล้องก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับแค่มาถ่ายนะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ นี่ ลมข้างนอกแรงนะครับ ไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกไปดูสักหน่อยนะครับ เห็นป้าท่านผู้ชม ลมแรงนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับนี่เห็นปะเห็นตรงนี้ไหมฝนตกนะครับตกอยู่เนี่ยที่เป็นหมอกๆเนี่ย กำลังตกนะครับตกแรงด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงก่อน นี่นะฮะก็ตกอยู่นะครับตกอยู่ นี่นะครับ นี่ ชมดูนะครับว่าฝนมันตกจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นปะท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้นะครับคือฝนตกอยู่นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นะครับ นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงเขานี่เลยนะครับ เห็นมันสายฝนเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับฝนกำลังตกแรงนะครับนี่ นะครับตรงนี้ยังไม่ตกนะครับตรงนี้ยังนะครับเดี๋ยวมันก็จะไล่ไล่ตกมาละ นะครับ ก็ยังไงแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีนะครับตอนนี้ร้อนๆหนาวๆนะครับอยู่ในช่วงฤดูฝนด้วยเนาะธรรมชาติของเรานะครับรักษาไว้นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับโอ้เย่